โดยก็อยากถามความรู้สึกอีหลาเนาะ อีหลาก็ดีใจบ่ที่ว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาช่วยเหลือนี่
ดีใจ
ดีใจเนาะ ที่ผ่านมาอีหลาก็เคยได้บ่แบบนี้ละ กราบสบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดี FC กันเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเอ๋ย บ่ว่าจะเป็นพี่น้องฝั่งลาวฝั่งไทยรวมทั้งต่างประเทศนำเด้อพี่น้อง ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวลำพรเด้อ มื้อนี้ก็มาพบมาพ้อทางช่องสาวลำพรเด้อพี่น้องเอ๋ย โดยเนาะ มาพบมาพ้อมื้อนี้ทางสาวลำพรก็เข้ามาที่เฮือนซานของน้องแอนนาเพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย มื้อนี้ก็มาร่วมเป็นสะพานบุญกับน้องพามีคือเก่าเนาะ หลังจากที่มื้อเช้านี้ทางสาวลำพรก็ได้ไปซื้อเครื่องของมามอบให้ทางน้องสาวเพิ่น ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างรอถ่าให้บ่าวพามีเพิ่นขึ้นไปมอบเครื่องของก่อนพี่น้องเอ๋ย ทางสาวลำพรก็สิขึ้นไปถามความรู้สึกของน้องสาวเพิ่นเนาะ จากที่ว่าเพิ่นบ่เคยมีผู้ที่เข้ามาช่วยเหลือ และมื้อนี้ก็มีทางผู้ใหญ่เพิ่นก็ฝากเงินมาให้ซื้อเครื่องของเป็นข้าวสารอาหารแห้งพี่น้องเอ๋ย มามอบให้ทางน้องแอนนาเพิ่นพี่น้อง จั่งใดทางสาวลำพรก็สิเข้าไปโอ้ลมทางน้องแอนนาเพิ่นก่อนพี่น้องเอ๋ย จั่งใดก็ไปพบไปพ้อนำกันเด้อพี่น้อง ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ๋ย ถือว่าตอนนี้เนาะเฮาก็มาฮอดเฮือนซานของน้องแอนนาเพิ่นแล้วพี่น้องเอ๋ย โดยทางน้องสาวเพิ่นก็คือสิอยู่เทิงเฮือนพู้นแหละเนาะพี่น้อง โดยแอนนาอยู่เฮือนบ่ โอ้ โดย เพิ่นอยู่เทิงเฮือนพู้นแหละพี่น้องเอ๋ย ขออนุญาตเด้อ โดยขึ้นไปเทิงเฮือนเทิงซานก่อน บ่ฮู้ว่าน้องสาวเพิ่นเฮ็ดอีหยังอยู่เนาะ ขึ้นไปโอ้ลมกับเพิ่นก่อนพี่น้องเอ๋ย โดยสบายดีเด้อน้อง
สบายดี
โดยสบายดี มืดๆแหน่นิดนึงเด้อพี่น้องเอ๋ย โดยเฮ็ดหยังล่ะ
จูไฟ
โอ้ เพิ่นจูไฟบ่
โดย
เจ้าสิเฮ็ดกินบ่
โดย
โดยเจ้าสิเฮ็ดกินหยังหั่น
เฮ็ดกินทอดไข่
โอ้ ทอดไข่
โดย
อ๋อ ที่บ่าวพามีเพิ่นเอามาให้นั่นบ่น้อง
โดย
โดย เอา เฮ็ดกินซะ เฮ็ดกินก่อน โดย เอื้อยก็สินั่งเล่นนั่งลมนำหน่อยหนึ่งนี่แหละ มื้อนี้ก็สิมาบอกน้องแหน่ หลายอย่างหลายแนวอยู่น้องหล่าเอ้ย โดยก็สินั่งลมกับเพิ่นอยู่นี่แหละพี่น้องเอ้ย เพื่อว่าบ่ซ่าเสียเวลาน้องเพิ่นเนาะ โดยก็สิให้น้องอันดังไฟเฮ็ดกินนำพร้อม บ่เป็นหยังน้องหล่าเฮ็ดโลดเด้อ กินข้าวกินน้ำแล้วบ่ ตอนเช้าน่ะ
ตอนเช้ากินแล้ว
อ๋อ โดย ตอนนี้เฮ็ดกินข้าวเที่ยงบ่
โดย
โดย ติดแล้วบ่ดังไฟนะ อันทั้งแม่เพิ่นก็ได้มาหาเจ้าอยู่บ่ล่ะ
บ่
อ๋อเพิ่นบ่ได้มา
โดย
ยันว่าเพิ่นมาแวะหลินแบบว่าดำข้าวหั้นนะเพิ่นบ่ได้มาแวะหาบ่
บ่
อ๋อ โดยก็บ่เป็นหยังน้องล่ะเอ้ย คือทางพ่อนี่เพิ่นอยู่หน้านี่คืออยู่หน้าประจำเลยบ่น้อง
โดย
โดยเพิ่นก็คือว่าแล้วเนาะเพิ่นก็มี อันสัตว์สาวาสิ่งเนาะอยู่พุ่นก็ได้โดย
โดย
ก็บ่เป็นหยังโดย เอาดังไฟให้มันติดก่อนเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเพิ่นก็ได้ดังไฟติดแล้ว
โดย
โดยป้าไปนั่งร่มกับเอื้อยหน่อยหนึงโดยได้นั่งร่มกันก่อนจะข้าวเนาะโดยดังไฟแล้วและน้องจึงไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเด้อ
โดย โดย
โดยคือสิยังบ่ทันสวยดอก <laughs> โดย อ่ะมื้อนี้เอื้อยก็เอาเครื่องของเป็นเสื้อผ้าเป็นสินมาให้เจ้าเด้อน้องหลาเด้อ
โดย
โดย เอามาฝากทางเจ้าโดย เอาไว้ให้เจ้าเก็บไว้ใส่น้องหลาเอ้ยโดยเห็นเจ้าบ่มี
โดย
เพิ่นว่าเสื้อก็มีสองโตพี่น้องเอ้ยสินก็มีสองโตเนาะ
โดย
เฮ็ดจังใดน้องหลาเอ้ยอันนี้เอ้ยก็เอามาให้เจ้า
โดย
โดย คือมื้อนี้ทางเอ้ยมาก็มาเป็น สะพานบุญร่วมกับ
โดย
น้องพามีเพิ่น
โดย
โดย ก็คือมื้อเช้านี้ก็ได้พากันไปซื้อเครื่องของมาให้ทางน้องสาวเพิ่นพี่น้องเอ้ย โดยก็อยากถามความรู้สึกอีหลาเนาะ อีหลาก็ดีใจบ่ที่ว่ามีผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาช่วยเหลือนี่
ดีใจ
ดีใจเนาะที่ผ่านมาอีหลาก็เคยได้บ่แบบนี้ละ
บ่เคยได้
อ๋อโดย ถือว่ามื้อนี้ก็หลายพอสมควรอยู่ได้น้องหลาเนาะโดยก็มีข้าวหนึ่งกระสอบพี่น้องเอ้ยแล้วก็มี
โดย
มาม่าปลากระป๋องเนาะแล้วก็มีไข่นำ
โดย โดย
เป็นเครื่องครัวแล้วก็เป็นอัน เป็นแฟบเป็นสบู่พี่น้องเอ้ยโดยทางเฮาก็ซื้อมาให้เพิ่น ถือว่าหลายพอสมควรพี่น้องเอ้ยเป็นเครื่องใช้เครื่องซอยเนาะ โดยทางอีหลาเพิ่นก็ว่าบ่เคยได้พี่น้องเอ้ย ก็ อีหลาเองก็เคยคิดเคยฝันอยู่บ่น้องหลาว่าสิมีผู้ใหญ่เพิ่นเข้ามาช่วยเหลือแบบนี้
บ่เคยคิดบ่เคยฝันเลย
โดยคือว่าแล เฮาแต่ละมื้อเฮาก็อาศัยอยู่ผู้เดียวเฮาก็ ไปหารับจ้างรับบายคือน้องหลาว่าหั้นแหละเนาะ
โดย
โดย คันว่าเพื่อสิได้เงินคำมาซื้อเครื่องของก็ บ่ง่ายได้น้องเอ้ย
โดย
โดยคือมื้อนี้อีหลาบ่ได้ไปทางใดบ่
กินข้าวแล้วว่าสิไปดกหญ้า
โอ้ว่าสิไปลกหญ้าอีก
โดย
โดยลกหญ้าอยู่ไสไกลบ่
ไกล
ย่างไปบ่แต่ละเทื่อหรือว่าจั่งใด
ย่าง
โอ้โดยเพิ่นจ้างบ่หรือว่าแนวใดนาง
คนจ้าง
เพิ่นจ้างเจ้าวันเท่าใดหั่น
วัน500,000
วันเท่าใดนะ
วันละแสน
โอ้วันละแสน
โดย
โดยวันละแสนเนาะคันเป็นเงินไทยกะตอนนี้ประมาณ190 บาทพี่น้องเอ้ย เมื่อก่อนนี่200แต่ตอนนี้ก็190 บาทเนาะ โดยวันละ190 บาท ทางน้องสาวเพิ่นก็ไป ลูกหญ้าในไร่นาเนาะน้องโดย
โดย
เพื่อได้มาซื้อข้าวซื้อน้ำนี่แหละทางน้องสาวเพิ่นก็ได้พี่น้องเอ้ย โดย มื้อนี้ก็ถือว่า น้องสาวเพิ่นก็ดีใจพี่น้องเอ้ยที่ว่ามีผู้ใหญ่เข้ามาช่วยเหลือเนาะน้องละโดยอีละคือเครื่องของเพิ่นเอามาให้มื้อนี้นี่ก็หลายพอสมควรอยู่เด้เนาะกลุ่มด้นอยู่บ่น้อง
กุ้ม
โดยคือเขาหนึ่งกระสอบนี่ก็50 โลพุ่นเด้
โดย
โดยพี่น้องเอ้ย50 โลเนาะ50 กิโลคันน้องสาวกินผู้เดียวนี่ก็ คือสิกุ้มดนอยู่เนาะน้องละเนาะ
โดย
โดย ประมาณเดือนหนึ่งนี่ได้บ่น้อง
ได้
โดยคือน้องสาวนี่ก็สิหนึ่งกินผู้เดียวบ่หรือว่าจังใดบัดนี้ หนึ่งกินผู้เดียวเนาะคันว่า อันมีอีหยังกะ เอิ้นทางป้าเพิ่นให้เด้อ
โดย
โดยเพราะว่าเพิ่นอยู่ใกล้หั้นนะ
โดย
โดย เพราะว่าเฮาก็เคยอยู่เคยกินกับทางป้าเพิ่นเนาะ
โดย
โดยคันว่าแม่เจ้ามาเจ้าก็บอกเพิ่นให้เด้อน้องหลาเด้อโดยว่าทางซุมเอื้อยนี่มาสัมภาษณ์อีหยังหั้นนะ
โดย
โดยคือทางเพิ่นนี่ก็ฮู้อยู่บ่คือเจ้าเอื้อยมาหานะ
ฮู้
โดยทางอีหลาก็ได้บอกเพิ่นอยู่บ่
ได้บอก
โดย ต้องได้บอกเพิ่นเด้อน้องหลาเด้อโดย
โดย
คือเป็นไข่เป็นปลากระป๋องเนาะ
โดย
กะสิกลุ่มดนพอสมควรอยู่ดอกโดยกะสิได้หลายอยู่
โดย
โดย บ่กินฟุ่มเฟือยเด้อโดยคันอยากกะเฮ็ดกินหั้นนะ
โดย
โดยมื้อนี้ทางน้องสาวเพิ่นก็ดังไฟสิ ทอดไข่พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็สิเฮ็ดอยู่เฮ็ดกิน อ้ายเนาะดีใจทางน้องเพิ่นเด้มามื้อนี้ก็รู้สึกว่าทางน้องเพิ่นนี่ก็ ซื่นบ้านขึ้นได้พี่น้องเอ้ยโดย เพิ่นก็คือสิแบบว่า มีความสุขแน่นะดีใจแน่ที่ว่ามี ทางหลายๆส่องเพิ่นมาถ่ายเนาะน้องละเนาะ
โดย
โดยหรือว่ามื้อนี้มีผู้มาแล้วบ่หรือยัง
ยัง
โอ้ยังบ่มีผู้มาหาบ่
โดย
โดย จังใดทางเอื้อยก็ เป็นกำลังใจให้น้องเด้อโดย
โดย
โดยแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเนาะ ก็สิแนะนำเจ้าอีกอย่างหนึ่งค่ะนะ
โดย
เวลาเจ้าอยู่เงินอยู่ซานมื้อใดที่เจ้าว่างเนาะ
โดย
มื้อใดที่ว่าเจ้าบ่ได้ไป ให้ไปหน้าว่าซั่นซะมื้อใดบ่ได้ไปรับจ้างรับบายนะมีเวลาก็ให้น้องปัดกวาดเฮือนซานเด้อ
โดย
โดยตัวใดที่ว่ามันเปื้อนมันหยังหั้นนะเสื้อผ้าแบบ คือเสื้อผ้าเป็นของเอื้อยของแม่ของหยังคือมันเปื้อนมันหยังหาน้องก็ เอามาเซ็ตเด้อ
โดย
โดยปัดกวาดแล้วก็เอามาเซ็ตให้มันสะอาดสะอ้างน้องละเอ้ยโดย คือเป็นเฮือนครัวเฮือนหยังคือกันเนาะ เป็นถ้วยเป็นบวงคือกัน
โดย
ให้น้องหามันทำความสะอาดเด้อ
โดย โดย
โดยปัดกวาดเฮือนซานล้างถ้วยล้างบวงอะนะ
โดย
โดยคือผู้หญิงเฮานี่ก็คือสิเฮ็ดเป็นอยู่ดอก
โดย
โดย คือเพิ่นว่าแลทางอันน้องสาวก็บ่ค่อยได้อยู่เฮือนเนาะน้องหลานเนาะ
โดย
คันบ่มีหลายๆซ่องเพิ่นมาหากะ
โดย
คือสิอยู่ทงไร่ทงนาพู้นแหละทางน้องสาวเพิ่นก็ได้ โดยจังใดมื้อนี้เนาะทางเอื้อยกะมาหลิ้นมาโอลมแล้วก็เอาเครื่องของมาให้ทางน้องนี่แหละ โดยกะสิบ่รบกวนเวลาทางน้องสาวเพิ่นแหละพี่น้องเอ้ยจังใดเอื้อยกะสิกลับป้าก่อนน้องเอ้ยโดยมื้อหน้ามื้อในเนาะ
โดย โดย
มื้อหน้ามื้อในกะสิมาแวะหลิ้นน้ำใหม่เนาะ
โดย
โดยก็ให้อีหลาไปเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินกินข้าวกินน้ำเด้อ
โดย
โดยคือนอนกลางค่ำกลางคืนก็คือกันเด้อน้องหลาเด้อ
โดย
ให้เจ้าอันอัดประตูประต่างจับเจือเด้อ
โดย
เพราะว่าย่านได้หั้นนะแก่คนแบบบางเถื่อเนาะผู้ที่หวังดีแน่ผู้ที่บ่หวังดีแน่หั้นนะ
โดย
โดยนอนผู้หนึ่งผู้เดียวก็เสี่ยงอยู่
โดย
โดยหรือว่าทั้งอีหลาก็บ่ได้ย่านบ่
บ่
โอ้ถือว่าเก่งเลยเนาะ
โดย
เออพรก็ลืมถามเลยอันน้องหลาอยู่ผู้เดียวนี่ด้นละบ่หรือหยัง
ดนแล้ว
ที่ว่าแม่เพิ่นบ่ได้อยู่นำนี่เด้
โดย
โอ้โดยประมาณจักเดือนหั่นล่ะ
บ่ได้เดือนแล้ว
โอ้เท่าใดเดือนเนาะเพิ่นก็คือสิจำบ่ได้พี่น้องเอ้ยก็มีแต่ว่าอีหลาหันอัดประตูประต่างจุบเจือเด้อค่ำค่ำมาก็เข้าห้องนอนหั้นนะโดยเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินก็เฮ็ดแต่เวียงแต่เว้น
โดย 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 โดย
คันมีหยังก็เอิ้นใส่ทางเฮือนป้าเพิ่นพู้นแหละ
โดย
โดยเอาจังใดเอ้ยพรก็สิขอโตกลับก่อนน้องละเอ้ยเอาจังใดก็สบายดีล่ะโดยสบายดีก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถือว่ามื้อนี้เนาะทางสาวลำพรก็เข้ามาที่บ้านเฮือนของน้องแอนนาเพิ่นพี่น้องมื้อนี้ก็เข้ามาร่วมยินดีแล้วก็ดีใจนำน้องสาวเพิ่นเนาะที่ว่ามีผู้ใหญ่ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือในขั้นเบื้องต้นพี่น้องเอ้ยทางน้องสาวเพิ่นก็ดีใจหลายหลายเนาะทางน้องสาวเพิ่นก็มีข้าวมีน้ำกินแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ยทางเฮาก็ได้ซื้อข้าวหนึ่งกระสอบแล้วก็เป็นเครื่องแห้งเนาะเป็นมาม่าปลากระป๋องพี่น้องแล้วก็มีไข่น้ำเนาะแล้วก็เป็นเครื่องใช้แล้วก็เครื่องครัวน้ำพี่น้องเอ้ยอาจจังได้คลิปนี้เนาะก็ต้องกราบขอบคุณขอบคุณทั้งไอ้ว่าที่หลายๆเด้อที่ช่วยเหลือทางครอบครัวของน้องแอนนาเข้ามาก็ขอให้อ้ายอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าสุใดความไข้อย่าสุมีเด้อขอให้อ้ายมีสุขภาพเข้มแข็งแข็งแรงถ้าหากว่าอ้ายทำงานค้าขายยังก็ขอให้ราบรื่นเด้อนอนหลับขอให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นขอให้ได้เงินแสนปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้อ้ายได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาอ้ายให้น้องแอนนามาในมื้อนี้ก็ขอให้กลับคืนหาอ้ายร้อยเท่าพันเท่าเด้อสาธุเนาะสำหรับคลิปนี้ทางสาวลำพรก็สิได้ขอจบคลิปเพียงส่ำนี้เด้อพ่อแม่พี่น้องไว้พอกันในคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปแล้วขอบใจสบายดีสบายดี
โดย สบายดี